รถแป้งลงครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จครับพี่น้องนี่เอากำลังใหญ่รถครับ มีเจ้าหน้าที่แล้วก็พื้นที่แล้วก็ ผู้ซอยนะครับ รถน้ำตาลลงครับพี่น้องรถขออภัยครับรถแป้งครับพี่น้อง นะครับ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ครับพี่น้อง นี่ครับขออภัยในความไม่สะดวกครับ นี่ครับพี่น้อง แป้ง เฉพาะแป้งอาจจะมืดนิดหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าแป้งมัน ตอนนี้ก็ มันไม่มีไฟครับ แป้ง620ลูกครับพี่น้อง นี่ครับ ไฟก็มืดพี่น้องครับนี่ครับ เบียดจังหน่อยนะครับมันเหยียบแป้ง เอามาครับมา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  มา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  มืดครับพี่น้องมืดนี่ครับ รถตั้งหน้าก็หลายครับพี่น้องว่ารถกับเขามากอะ
มันปีนแป้งมันปีนแป้ง ไอเดินหนาก็ได้
เดินหน้าไหมก็เดี๋ยวผมยับแป้งให้ครับ
เดินหนาก่อนเดินหนาก่อนมันเหยียบมันเหยียบแป้งนี่ เดี๋ยวเคลียร์แป้งก่อนครับเคลียร์แป้งก่อน
สดๆครับพี่น้อง นี่ครับ แป้งลุ่งครับพี่น้อง แป้งความ ไปเลยไปเลยไปเลย แตกหมดแล้ว <laughs>
เดี๋ยวเราเคลียร์แป้งกันครับ ไปเดี๋ยวเคลียร์แป้งกัน
เอาลากไปเลยคนน่ะลากออกไปเลย ต้องเสียว
เดี๋ยว คนละขังครับพี่
มา
ลงไปเลย
เอาหนึ่งสอง
แป๊บ
เดี๋ยวอะไรมา หนึ่งสอง เอา อันนี้แล้วนะพอละ โอ้ นี่ครับ
เอาไว้เลยตัวนี้
เขากำลังลำเลียงแป้งครับพี่น้องเพราะว่าแป้งรถขวมอยู่ป่าอ้อยผู้ดีเลย ตอนนี้สดๆครับพี่น้องเพราะว่า ใส่แบบ เทรลเลอร์เป็นเทรลเลอร์ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับว่า ถอดหางไปเลยครับพี่น้อง ต้องใส่รถยกขั้นเดียวไปว่า3 ทอน 1 ทอน 2 ทอน 3 ทอนพี่น้องแล้วก็แป้งกองอยู่ นี่ครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องอำเภอสมเด็จครับ ว่ารถแป้งมันขวมมือ บาง6 โมงนะครับน้องเข้ากับ ผู้รู้ว่าเสร็จจังไหนครับ ไปไปยาวไป มัน3 ทอนพี่น้องมันก็เลยลำบากครับ รถมัน3 ทอนเพราะว่ารถมันยาวอยู่แล้วครับรถ นะครับ ไฟทางกับบ่มีครับพี่น้องมืดเบิด นี่ครับ เอาเดินหน้ามาเดินหน้ามา เราถอยตรงเลยนะครับถอยลง มืดพี่น้องมืด ลำบากครับในการขนย้ายครับ คือนี่ก็ต้องมี เขาก็จ้าง พิเศษครับเพราะว่าเขาสิมาเอาแป้งตัวนี้ขึ้นรถอีกคันหนึ่ง ทิมไว้บ่ได้พี่น้องมันอยู่ในป่าอ้อยครับ ไปไปถอยไปถอยไป3 ทอดพี่น้อง กับรถคันเดียวครับมันต้องลำบากลำบากในการขนย้ายความ นี่ครับ ตรงไปเลยตรงไปเลย เจ้าหน้าที่มันก็สุดยอดครับ บ่ได้บ่ได้ อ่ะ บ่ได้เลยมั้เนี่ย หักน้อยนึงครับได้บ่ครับ
เดินตามไป ไปเรื่อยไล่ละเดินตามไปเรื่อย ไปเลยไปละไล่ละไปดูตามไป
ยาวไปครับยาวไป นี่ครับพี่น้อง ลำบากครับพี่น้องเพราะว่ามันไม่มีไฟทางครับมันเป็น ถนนออกมาจากหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เป็นของ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
ไปตรงไป นั่นแหละไปไล่เลย
อาจจะมืดนิดหน่อยครับพี่น้อง
ตรงไปก่อนตรงไปอีก
เพราะว่า
ได้เลย ตรงไปเลย
ตรงไปตรงไป
หักซ้ายอีกหักซ้ายอีกนั่นแหละ หักซ้ายอีก
ไปเลยหัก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 
หักซ้ายอีก ไปเลยไปเลย
มืดครับพี่น้องมืด
ได้แป๊บนึงเอาห่างไว้ ได้อยู่ เดี๋ยวมาไหมครับ อันนี้มันติดแล้ว
เดินหน้าไม่ได้บ่ครับ เดินหน้าใหม่ครับ เดี๋ยวมันแป้งอยู่ตรงนี้ก็คือ พี่น้องแตกหมดเลยครับเพราะตรงนี้มันต้อง620ลูกก็น่าจะได้ประมาณสัก500ลูก เพื่อจะตีเข้าบริษัท นี่ครับ ดีนะครับเฮาบริตกไอ้สาครับพี่น้องนะข้างข้องนี่มีสาได้พี่น้อง ตีลังกา ไปไปไปขึ้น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 เหยียบแป้งอ้าวขึ้นตรงไป ขึ้นตรงไปขึ้นตรงไปไปเลยไปเลยยาวเลยเออ ไปไป
ไป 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 ไปเลย ไปเลย
โอเคครับพี่น้องผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ
ไปเลยไปเลย
เพราะว่าต้อง
ล้อหลังจะตกแล้ว
ฮะ
จะตกแล้วจะตกปลาไว้แล้ว ขอจะหักขวามาหักขวามาตั้งที่เดียวเลยไปเรื่องนี้ไปเลย
โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับ
เดี๋ยวถึงขาข้ามสิว่าข้าม ขาข้ามสิข้าม
ผมขอจบไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอจะหักขวามาแล้วก็แทงเลี่ยงซ้ายหน่อยนึงแบบเก่าเลยล่ะ นี่มันเหยียดของแป้งจะหักขวามาปุ๊บ เดินนี่เดี๋ยวเราไปไกลไปไกลก็ต้องออกห่างอีก